New Altis เข้าใหม่ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.8 Hybrid ตัวพรีเมียมรถปี 2021 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียง 9,600 ใครที่สนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆค่ะที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะ รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งก็จะพาพี่ๆนะคะ มาชม New Altis เข้าใหม่คันนี้บอกได้เลยว่าฟังก์ชันครบ ประหยัดน้ำมันดีไซน์สวยนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะกับ New Altis 1.8 Hybrid Premium รถปี 2021 นะคะกับราคาคันนี้ตั้งขายเพียง 579,000 บาท คันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,600 ตลอดอายุสัญญา ใครที่กำลังมองหา New Altis อยู่นะคะรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้นะคะรุ้งก็จะพามาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะพี่ๆค่ะได้ทั้งตัวไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันมากคันนี้อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะอยู่ที่ประมาณ 23 โลลิตรเท่านั้นนะคะพี่ขาบอกเลยคันนี้ใช้งานได้ยาวๆกับสีพิเศษหายากคันนี้สี metallic blue สวยๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะแล้วก็เส้นโครเมียมตัดสวยๆแบบนี้ 1 เส้นนะคะมาพร้อมสีพิเศษนะคะสีสวยงามออกเป็นสีเทาๆฟ้าๆนะคะบอกเลยคันนี้rare item สุดๆนะคะไฟหน้านะคะคันนี้ได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะบอกได้เลยดวงใสๆแก๋วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมในส่วนของ daytime คันนี้ก็มีให้นะคะสันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้สวยๆค่ะพี่ๆขาใครที่ไม่ทันคันที่แล้วนะทะเบียน 1047 ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรนะคะน้องมีให้เลือกอีกหนึ่งคันคือคันนี้นั่นเอง สีเดียวตัวเดียวกันนะคะได้ตัวพรีเมียมเหมือนกันนะคะราคาต่างกันประมาณ 30,000นะคะราคาต่างกันประมาณ 2-3 หมื่นแต่เลขไมล์ก็เยอะกว่านิดนึงนะคะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่160,000นะคะพี่ขาแต่ก็บอกได้เลยว่าคันนี้อัตราการประหยัดน้ำมันดีมาก ใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งเลยค่ะพี่นะ rare item สุดๆเพราะเป็นสีพิเศษและได้ตัวไฮบริดค่ะพี่ๆสำหรับกันชนนะคะคันนี้ได้กันชนสีดำสวยๆแบบนี้นะคะบอกเลยรถไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะคะรับประกันรถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของตัวสร้างโครงสร้างรถกันบ้างนะคะ นี่ให้ดูเลย นะคะโครงสร้างรถนะคะล้อนะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะเป็นล้อลอยสี two-tone ยางปี 24 นะคะคันนี้ซุ้มโช้คเดิมโรงงานค่ะพี่มาพร้อมโลโก้นะ แสดงความเป็นไฮบริดสวยๆแบบนี้นะคะกระจกเดิมแท้โรงงานลุงเช็คให้แล้วเรียบร้อยรอบคันค่ะพี่โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะฟิล์มก็ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของกระจกมองข้างค่ะพี่ๆคันนี้พับเก็บระบบไฟฟ้า นะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะคะพี่ๆขามาพร้อมมือจับที่เป็นมือจับแบบโครเมียมดีไซน์สวยน่าใช้งานนะคะเดี๋ยวเซลล์รุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่าในภายในตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับภายในตัวรถนะคะคันนี้คอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้นะคะพี่ขาบอกได้เลยนะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะที่พักเท้าคันนี้ก็กว้างๆเช่นเดียวกันนะคะเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะพี่ขาดีไซน์สวยน่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นเบาะหนาแน่นแบบนี้นะคะนั่งนุ่มๆสบายๆนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะที่เพชรยนต์แจ้งทุกคลิปเลยโครงสร้างนะคะได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของฝั่งประตูนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆนะฝั่งประตูคันนี้ก็จะมีในส่วนของช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะนะคะด้านหลังคันนี้ก็บอกได้เลยว่าอุปกรณ์ครบครันมากๆนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะพี่ๆขาเบาะเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะทรงสปอร์ตเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะคะพร้อมที่พักแขนนะนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนี่เลยนะคะที่พักแขนตรงกลางนะคะแล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำมีให้นะคะ1ช่อง2ช่องสวยๆนะคะแอร์หลังคันนี้มีให้พร้อมกระเป๋าจิงโจ้2ใบใส่ของได้จุกๆนะคะที่ห้องโดยสารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะช่องเก็บของขวดน้ำมีให้นะคะพี่ๆขาในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้บอกได้เลยสวยงามมากๆนะคะสำหรับด้านหลังนะคะพี่ๆขาคันนี้เนี่ยก็จะได้เป็นสีพิเศษแล้วก็ดีไซน์เนี่ยอย่างที่แจ้งเป็นโฉม All New ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามน่าใช้งานเลยนะคะขออนุญาตปรับแสงขึ้นนิดนึงคันนี้นะคะโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมคันนี้ด้านหลังกล้องถอยมีให้นะคะในส่วนของโลโก้คันนี้เห็นชัดๆเลยนะคะพี่ขาในส่วนของไฟท้ายนะคันนี้ได้เป็นไฟท้ายนะคะแบบ LED Light Guiding ดวงแดงๆโตๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะพี่ๆขานี่ให้ดูเลยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้นะพี่นะพรมสักราชนะคะพี่ขาสะอาดสะอ้านนะรับประกันเลยค่ะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ นี่ นะคะในส่วนของชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะคะยางอะไหล่แม่แรงนะนี่พี่ๆให้ดูเลยนะคะครบคันแบบนี้ยางอะไหล่แม่แรงนะมีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของโลโก้โตโยต้าเนี่ยก็เป็นโครเมียมเนาะนะคะนี่โตโยต้าเดิมแท้โรงงานซีลเดิมนะคะสีครีมไข่ซีลทางมะพร้าวนะคะพี่ขาเดิมโรงงานแน่นอนโครงสร้างรถบอกเลยคันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมใครที่สนใจคันนี้นะคะ New Altis เครื่อง 1.8 นะคะตัว Hybrid Premium นะคะรถปี 2021 นะรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยที่เบอร์โทร 0972517435 เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาพี่ๆนะคะมาลองสตาร์ทรถคันนี้ดู นี่เลย นะคะ เงียบๆแบบนี้ค่ะพี่ๆนะคะอันนี้มันไม่ได้กระตุกหรืออะไรนะกล้องหนูเองนะคะกล้องหนูเองนะมันไม่ได้แบบแผลบๆนะพี่นะมันไม่ได้แผลบๆแบบนี้นี่เห็นไหมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนี่ลองนี่ นะคะมันต้องลองโฟกัสนิดนึงนี่ถ้าโฟกัสก็คือมันจะไม่ได้แพบนะคะพี่ขาต้องขออภัยด้วยนะพอดีกล้องหนูมันไม่โฟกัสต้องขออภัยค่ะอ่ะมาเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะจุดแรกขอเป็นหน้าจอเรือนไมล์ก่อนเลยนะคะไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 160,000 โลนะคะพี่ๆขาไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะพี่นะไม่มีกับไมล์กอไมล์รับประกันเลยค่ะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับสีกอไมล์เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะพี่ขาแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพวงมาลัย multifunction ต้องขออภัยนะคะพี่ขาอาจจะมีในส่วนของรอยถลอกนะแต่ไม่เป็นไรนะคะเรามีในส่วนของการดูแลนะคะในส่วนของการดูแลพวงมาลัยรถให้นะคะพี่ขาได้เหมือนใหม่แน่นอนนะคะหุ้มพวงมาลัยให้ใหม่แบบสดๆเลยนะคะเรามีการดูแลให้นะคะคันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะปรับสภาพเสร็จสวยงามแน่นอนใครที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งตามเบอร์ช่องทางด้านล่างนะคะแล้วก็ ในส่วนของคันนี้นะคะพี่ๆขาก็จะมีในส่วนของ ที่เปลี่ยนนะคะพี่ๆขาวิทยุนะที่เปลี่ยนหน้าจอดิจิตอลตรงกลางนะคะที่เปลี่ยนขึ้นระบบวิทยุคันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของปุ่ม push start นะคะอย่างที่แจ้งปุ่ม push start อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะคอนโซลกลางนะคะคันนี้นะพี่ๆคอนโซลกลางเนี่ยก็จะได้ในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ touch screen นะคะบอกได้เลยคันนี้รับรองในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะคะแล้วก็เชื่อมต่อวิทยุได้นะฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะคันนี้ยังใส่ CD ไม่ได้นะคะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยจะไม่มีใส่ CD นะคะพี่ๆค่ะในส่วนของนะคะนี่เลยแอร์นะคะคันนี้ได้แอร์ระบบออโต้นะคะพี่ขาก็คือสตาร์ทรถปุ๊บเย็นฉ่ำปั๊บเลยนะคะในส่วนของคอนโซลกลางด้านล่างลงมานะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charger นะคะแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT แถวตรงสวยๆแบบนี้เบรกโฮมีนะคะพี่ๆขาเบรกมือได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของช่องวางแก้วน้ำมีให้2ช่องนะคะช่องพักแขนมีให้นะคะสำหรับคันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคากุญแจ smart keyless สวยๆแบบนี้ใครที่สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยที่เบอร์โทร 0972517435 เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรไปกันเลยมาดูกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะนี่สตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ขาโครงสร้างรถนะบอกได้เลยว่าเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยค่ะพี่ๆขาทุกอย่างเดิมๆในส่วนของของเหลวเนี่ยก็ไม่มีรั่วซึมรั่วไหลนะคะพี่ๆขาโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไฟแท้ไฟเดิมนะคะไทยโคอิโตะสวยๆแบบนี้นะคะในส่วนของซุ้มโช้คนะคะเดิมโรงงานเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบรอยน็อตไม่มีรอยประแจขันไขในส่วนของ mark เดิมโรงงานนะคะจุด QC mark เดิมโรงงานเนี่ยนะคะอยู่ครบๆแบบนี้นี่นะคะอยู่ครบๆแบบนี้สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ New นะคะ Altis นะเครื่อง 1.8 นะคะตัวไฮบริดพรีเมียมรถปี 2021 นะคะพี่ขาเลขไมล์ 160,000 โลราคาตั้งขายคันนี้เพียง 579,000 บาทนะคะ คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ พี่ๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,600 ตลอดได้สัญญา ใครที่สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อน ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงอัปเดตลงทุกวันค่ะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ